ของ มาตราตัวสะกดในมาตราแม่กกนะคะอ้ามาดูจากจอภาพกันเลยนะคะโบกมือลาด้วยกกนะคะทำไมต้องโบกมือลาด้วยกกนะ เพราะว่าเป็น ชั่วโมง นะคะชั่วโมงสำหรับในภาคเรียนนี้อาจจะเป็นในเรื่องสุดท้าย นะคะในมาตราแม่กกนะคะเราจะเรียนในเรื่องอื่นต่อไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของวรรณกรรมเรื่องของบทอาขยานกันต่อนะคะฉะนั้นเราก็จะมาทบทวนในเรื่องราวของ มาตราตัวสะกดแม่กกในบทเรียนของเรานะคะ ในบทเรียนในที่บทเรียนที่สิบสองนั่นเองนะคะ นะคะฉะนั้นนักเรียนคะ กอไก่ คะ กอไก่สองตัว นะคะกอไก่หนึ่งตัว กับกอไก่อีกหนึ่งตัว กอไก่สองตัวมาเจอกันเข้า นะคะ เป็นคำอะไรคะ เป็นคำว่าอะไรคะ เป็นคำว่าอะไรเอ่ย กอไก่หนึ่งตัว กับอีกหนึ่งตัวนะคะกอไก่ตัวแรกนั้นเป็นพยัญชนะต้น นะคะส่วนกอไก่ตัวที่สองเป็นพยัญชนะตัว ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวสะกดคุณครูริกาชื่นใจจังเลยนะคะเพราะว่านักเรียนป หนึ่ง สามารถจะแยกได้ว่าพยัญชนะ กอไก่สองตัวมาอยู่คู่กันนั้นไอตัวแรกเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นพยัญชนะ สะกดนะคะ โรงเรียน นะคะ โรงเรียน วัดสามัคคีธรรมารามกับอาจารย์ สิริพรคนมะลวนนะคะเด็กๆตอบได้หรือเปล่าเอ่ยนะคะตอบได้เหมือนกันนะคะฉะนั้น คำว่ากกผสมด้วยสระอะไรคะ สระอะไรเอ่ย ทำไมไม่มีรูปสระให้เห็นล่ะคะนักเรียนคะ อะไรคะคุณครูบุญเหลือแจ้งใจโรงเรียน โรงเรียนวัดบัวขวัญ นะคะ เอ๊ะกอไก่สองตัวทำไมจึงอ่านว่ากกล่ะคะคุณครูนิกา อยากทราบว่าโรงเรียน วัดบัวขวัญนั้นอ่านว่ากกทำไมสระหายไปไหนใครทราบบ้างคะ สระหายไปไหนคะ เพราะอะไรเอ่ยเพราะอะไรเอ่ยช่วยบอกหน่อยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ย โอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเพราะว่ามีตัวสะกดเอ่อเพราะว่ามีตัวสะกดและผสมด้วยสระ โอนะคะเอาอ่านว่านะคะอ่านว่า กอโอกอกอีกครั้งค่ะ กอโอกอก สระโอเมื่อมีตัวสะกด สระโอนั้นทำไมคะ หายไปนะคะเพราะสระโอนั้นกลัวตัวสะกดนั่นเองหายไปหมดเลยไม่มีเหลือไว้ให้เห็นเลยนะคะ เด็กๆเรียนแล้วก็ นำความรู้เหล่านี้มาใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันได้นะคะจะได้จำไว้ นะคะเอาไว้เรียนในต่อยอดไปในป สอง ต่อไปอีกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาปริศนาคำทายดีกว่านะคะปริศนาคำทายนักเรียนจะเขียนลงในสมุดดีไหมคะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ อ๋อมีหลายคำตอบบอกว่า มีหลายคำตอบบอกว่า ไม่ดีไหนใครบอกว่าให้เขียนคำปริศนาคำทายในสมุดไม่ดียกมือขึ้น มีกี่คนเอ่ยมีกี่คนเอ่ยมีอยู่สามคนไม่ดีเพราะอะไรคะเหตุผลค่ะไม่ดีเพราะอะไรคะ ไม่ดีเพราะอะไรบอกคุณครูก่อนค่ะไม่ดีเพราะอะไรคะ ไม่อยากเขียนใช่ไหมคะ อ๋อมีสองสองอย่างไม่อยากเขียนไหนคนที่บอกว่าเขียนคำตอบแม่กงนั้นลงในสมุดอยากเขียนยกมือขึ้น แสดงว่าไงคะ หนูอยากจะ เขียนเอาละค่ะงั้นเอาเสียงข้างมากก่อนนะคะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมีกิจกรรมสองกิจกรรมนะคะก่อนเรียนกับหลังเรียนค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องปริศนาคำทาย ค่ะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นปริศนาคำทายคำตอบเป็นมาตราตัวสะกดแม่กก จะมีคำตอบด้วยกอไก่เป็นตัวสะกดเข้าใจไหมครับ คะเวลาคุณครูถามปัญหาปริศนาคำทายนั้นนะคะนักเรียนไม่ต้องบอกกันดีไหมคะ ดีไหมครับ นักเรียนไม่ต้องบอกนะว่าเป็นเลขเป็นอะไรนะคะคำตอบเป็นอะไรให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดก่อนค่ะเพื่ออะไรคะ เพื่อทดสอบตัวตัวของเราเองว่าเรา เราตอบถูกไหมแล้วเขียนถูกหรือเปล่านะคะอ้าวพร้อมยังคะอ้าวพร้อมแล้วข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตั้งใจฟังนะข้อหนึ่งตั้งใจเขียนด้วยนะคะ คะ น้องพีรพล ยุทธยุทธวารีชัยนะคะ เขียนคำตอบด้วยนะคะคะเขียนคำตอบด้วยนะคะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะจะได้อ่านหนังสือได้นะคะข้อหนึ่งอ่านค่ะ ขอเสียงหน่อยหนึ่งสองสามอะไรเอ่ย มีอยู่แล้วห้า มาเพิ่มอีกหนึ่ง ค่ะเอามาทบทวนในวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วมีอยู่แล้วห้ามาเพิ่มอีกหนึ่ง ตอบคำตอบคืออะไรคะ คำตอบคืออะไรเอ่ยใครตอบได้ มีอยู่แล้วห้าเพิ่มอีกหนึ่งใครตอบได้ไม่ต้องบอกค่ะเขียนคำตอบลงไปในสมุดเดี๋ยวนี้เลย ค่ะเขียนคำตอบลงไปในสมุด ค่ะ อะไรเอ่ยเขียนได้ไหมคะ เขียนคำตอบลงไปในสมุด ค่ะลงไปในสมุดแล้วยังคะ ลงไปในสมุดแล้วเดี๋ยวจะเฉลยที่หลังนะคะ ข้อหนึ่งตอบว่าอะไรเอ่ย ข้อหนึ่งตอบว่าอะไรคะ ข้อหนึ่งตอบว่าอะไรเอ่ย เสียงนักเรียนฝ่ายหญิงตอบว่าอะไรคะ ฝ่ายชาย ฝ่ายชายมีอยู่แล้วห้าเพิ่มอีกหนึ่งรวมเป็นเท่าไหร่ อ่ามีอยู่แล้วห้า เพิ่มอีกหนึ่ง คำตอบคือ เขียนเป็นตัวหนังสือเขียนยังไงคะ หอโอกอหกนะคะหอโอกอหกนั่นเองนะคะ ถูกไหมคะ ใครยังไม่เขียนคำตอบลงสมุดมีไหมเอ่ยอ้าวไม่มีนะคะ ผ่านนะคะข้อหนึ่งผ่านแล้ว ข้อสอง นะคะข้อสองแล้วนะฝึกคิดนะคะใครตอบไม่ถูกข้อหนึ่งต้องไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ใหม่แล้วนะคะพื้นฐานเลยเลยนะคะหลักเดียวเลขหลักหน่วยหลักเดียวนั่นเองนะคะ คำตอบคือหลักสิบเปล่าคะคำตอบก็คือหลักหน่วยเหมือนกันนะคะเลขไม่ถึง สองหลักนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อสองอ่านค่ะหนึ่งสองสาม อะไรเอ่ย มีประโยชน์มากนัก เด็กๆน่ารักกินแล้วแข็งแรง อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ลงมือเขียนคำตอบลงไปค่ะ เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะอาสะกดยังไงผัก ผักสะกดอย่างไร
ไปเที่ยวทะเลกันไหม มืองไทยนั้นมีหลายแห่ง ทะเลลมแรงฟ้าแดงเมื่อเวลาเช้า ทะเลนั้นมีปูปลา งามตาด้วยทรายสีทอง
คำตอบคำตอบว่าอะไรคะ พอ เอาสะกดพอพึ่งพอ อากอผักนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนไปเป็น มหากาศทันทีนะคะพออากอผักนะคะข้อที่สาม ข้อที่สามเขียนไทยกันเลยนะคะ อะไรเอ่ย อยู่บนใบหน้า ใช้พูดเจรจาวาจาไพเราะ ใครพูดนะคะใครพูด ไพเราะก็มีคนรักใครพูดจาไม่ดีเพื่อนก็ไม่ชอบนะคะฉะนั้นอะไรนะ อะไรเอ่ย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 คำนี้คืออะไรลงมือเขียนลงไปค่ะ เขียนค่ะ
ไม่ได้ มองเนื้อท้องทะเลสีคราม มองทะเลสีครามด้วยใจที่แสนงดงาม มองมองฟองน้ำที่ใส ใส ไป ทะเล เราไป ทะเล ไปเที่ยวทะเลสีคราม
คำว่าปากสะกดอย่างไรหนึ่งสองสาม ปออากอ ปากนะคะ เก่งแล้วคะเอามาดูข้อสี่ ข้อสี่นะคะใครเขียนไม่ทันมีไหม ไม่มีนะคะข้อสี่เขียนคำลงไปนะคะ ข้อสี่อ่านค่ะหนึ่งสองสาม อะไรเอ่ย ฉันมีสองขา บินถลาลอยลม ชื่นชมธรรมชาติ อะไรนะมีสองขาบินถลาลอยลม คะอะไรเอ่ยเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมเพลินฤดี บินบินทลาทลาและลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาและลมบินล่องบินลอยสิ่งนั้นคือ สองขาสัตว์อะไรบ้างล่ะคะมีสองขา แล้วบินบินนะบินเล่นลมอยู่ไก่บินหรือเปล่าคะเอาไก่ไก่มีสองขาแต่ว่าทำไมคะไก่ไม่บินอยู่บนอากาศแล้วฉะนั้นสิ่งที่บินอยู่บนอากาศก็คือตัวอะไรคะ อะไรคะ อ้าวเจ้านกน้อยบินมาหนึ่งตัวเจ้าจะบินไปไหน ฉันสงสัยจริงๆจิบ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 ผูกครูนะคะฉะนั้นคำตอบคือ นออะไรเอ่ย คำตอบคือ นกนั่นเองนอโอกอ นอโอกอ นกนะคะ คำว่านกนะคะได้ยังเอ่ยได้ยังเอ่ยคำว่านก นะคะอ่าต่อไปค่ะ เรียบร้อยยังครับ คำสุดท้าย นักเรียนลบทำไมคะหนูตอบว่าอะไรคะ หนูตอบว่าอะไรคะ ตอบว่าไก่เหรอคะ คะนกข้อนี้เป็นนกนะคะเพราะว่าบินถลาเล่นลมนะคะนก ไก่นักเรียนคะคำว่าไก่ไม่มีตัวสะกดแม่กกนะคะคำว่าไก่ในมาตราแม่กอกา ใครตอบว่าไก่นั้นผิดนะคะ ไก่นั้นอยู่ในมาตราแม่กอกาคำว่านกอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก อันนี้คือคำตอบที่ ถูกต้อง อ้าวตอนนี้ปิดวาจา หนึ่งสองสาม ปิดวาจา วาจาคือคำพูดนะไม่ไม่ไม่ ไม่ถามเพื่อนแล้วปิดวาจาแล้วนะคะข้อที่ห้า อ่าอ่านค่ะหนึ่งสองสามอะไรเอ่ย สีแดง แรงฤทธิ์ คะ เผ็ดจิ๊ดจิ๊ดแต่อร่อยดี อะไรนะ อะไรนะ เขียนอย่างไรเอ่ยเขียนอย่างไรเอ่ย พอรออี กอพริก พอรออีกอพริกนะคะลงมือเขียนค่ะ ได้ยังเอ่ยได้ยังเอ่ย อ่ะเมื่อได้แล้ว เอาสมุดวางไว้ในลิ้นชักก่อน อ่ะเมื่อได้แล้วเรายังเก็บสมุดไว้ในลิ้นชักก่อนนะคะเดี๋ยวเรามา เรียนต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องราวของ อ่าความรู้นะคะในเรื่องราวของ มาตรากก อ่านพร้อมกันหนึ่ง